ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
สลับพาไปดูอุบัติเหตุกันหน่อยคุณผู้ชมเมื่อช่วงประมาณเช้ามืดที่ผ่านมาตีห้ากว่าๆครับสิบเอ็ดชีวิตอยู่ในรถตู้เกือบตายยกคันคุณผู้ชมฮะแต่สุดท้ายรอดนะฮะเป็นวินาทีที่รถตู้คันนี้พุ่งไปชนกับต้นไม้ข้างทาง คนที่นั่งข้างคนขับคือเจ็บหนักนะ กู้ภัยช่วยกันลำเลียงคนเจ็บออกมาสิบเอ็ดชีวิตครับบริเวณหลักกิโลเมตรที่หกร้อยเจ็ดสิบ ในพื้นที่อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางเส้นถนนพหลโยธินตากลำปางช่วยกันเอาคนเจ็บออกมาผู้ชายสองผู้หญิงเก้าครับปฐมพยาบาลเสร็จพาไปต่อที่โรงพยาบาลเกาะคามีอยู่หนึ่งคนเจ็บสาหัสที่ขาเป็นผู้หญิงนั่งข้างคนขับ คนขับก็เป็นผู้หญิงอายุยี่สิบสามปีครับเขาบอกว่า ยังเป็นนักศึกษากันหมดแล้วก็รวบรวมนักศึกษาหลายสถาบันไปทำกิจกรรมอบรมพัฒนาเยาวชนที่ปากช่องเอาปากช่องพื้นที่เดียวกันนะฮะแต่ว่าไม่เกี่ยวกับงานเมื่อกี้นะแล้วเขาก็เดินทางกลับจากปากช่องตั้งแต่ห้าโมงเย็นเดินทางกลับไปที่เชียงใหม่ก็จอดแวะพักกันมาตลอดจู่ๆพอมาถึงลำปางจุดนี้
ครับ อืม
วูบครับ
อืม
รู้ตัวอีกทีคือรถไปพุ่งชนกับต้นไม้ ตั้งสติหันมาดูเพื่อนอีกสิบคนโอ้โหโชคดีมากที่ทุกคนปลอดภัยดีครับ
ตอนขับมาถึงนี่เป็นเป็นยังไงบูบเลยบอกแก
มันแบบ วูบแบบแค่แบบ มันเสียหลักไปเลยอะค่ะไม่
แป๊บหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วขับขับมาจากไหน
ปากช่องค่ะ
ปากช่องเนาะ
ค่ะ
จะกลับเชียงใหม่
ค่ะ
ขับมาคนเดียวเลยเหรอ
ค่ะ
ขับตั้งแต่กี่โมงนี่
ตั้งแต่ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นเนาะอ๋อก็แวะพักมา
ค่ะ ก็แวะค่ะ นอน แวะนอนด้วยค่ะแล้ว
แล้ว ครับ
อันนี้เพิ่งพักเสร็จแล้วก็จะขับกลับต่อ
ไปทำกิจกรรมอะไรครับที่นู่น
เป็นอบรมพัฒนาเยาวชน ก็แวะค่ะนอน
มากันสิบเอ็ดคนนะครับหนึ่งคนที่เจ็บเล็กน้อยก็คือคนขับส่วนที่เหลืออาการต่างกันไปแต่ว่ามีเพียงแค่คนเดียวที่เจ็บสาหัสอายุก็ตั้งแต่สิบแปดปีไปจนถึงยี่สิบสี่ปี
ครับ อืม
เบื้องต้นตำรวจเดี๋ยวหาสาเหตุที่แน่ชัดว่าเอ๊ะมันเกิดจากการหลับในหรือว่าเครื่องยนต์ไม่พร้อมหรือว่า
ครับ
มีอะไรเกิดขึ้นก่อนหน้าที่เขาพอวูบไปปุ๊บเงยหน้ามาอีกทีคือรถชนแล้ว
ครับ อืม อย่าลืมด้วยอยู่บนรถตู้เนี่ยเรานั่งข้างหลังก็อย่าลืมรัดเข็มขัดนิรภัยด้วยแล้วกันนะครับ
อืม ใช่ครับครับ
อันนี้สำคัญมากครับ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ